ครับทุกคนโอ้โหวันนี้ถนนรามคำแหง รถติดครับ ติดยาวเหยียดเลย โอ้โห ติดตั้งแต่นู้นเลยแหละ หน้าบิ๊กซีก่อนหน้าบิ๊กซีอีกแล้ว ยาวเหยียดเลยครับรถเยอะมากเลย วันนี้วันศุกร์ด้วย วันศุกร์รถติดด้วย แล้วก็เป็นวัน พิเศษอีกด้วยวันนี้ เพราะว่าที่สนามกีฬา ราชมังคลา มีคอนเสิร์ตครับ เห็นว่ามีคอนเสิร์ตศิลปินระดับโลก ศิลปินระดับโลกเกาหลี
5 โมงแล้วเพราะว่า
มาเล่นคอนเสิร์ต ที่ไทย ครับผม เห็นว่าเป็นอะไรเป็นเจโช ครับรถเลยติด คนก็จะไปชมคอนเสิร์ตกันพวก FC แฟนคลับ ครับถ่ายให้เพื่อนได้ชม ปกติจะไม่ค่อยติดหรอกครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์วันสำคัญพิเศษอะไร ที่สนามกีฬาคอนเสิร์ตหรือแข่งกีฬาอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยติดแล้ว เมื่อก่อนรามจะติด แต่หลังๆจะไม่ค่อยนอกจากจะมี การแข่งขันกีฬาหรือคอนเสิร์ต วันนี้มีคอนเสิร์ตมาเล่นเจโช ครับ2 วันมั้ง2 วันเห็นว่าวันศุกร์กับวันเสาร์ ครับ วันศุกร์กับวันเสาร์ รถก็เลยติด ว่าคนจะเดินทางไปกัน รถส่วนตัวส่วนหนึ่งแท็กซี่ส่วนหนึ่ง ครับมันก็ทำให้จราจรติดขัด ตอนนี้อยู่หน้าเมเจอร์แล้วนะครับ หน้าเมเจอร์ โรงหนังเก่า ครับ พอดีไปธุระมา ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ติดมากติดมากสวัสดีครับ